รวมพลังเพื่อสิ่งดี ราตรีโรตารี่พระนารายณ์เมื่อวันศุกร์ที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ ศาลาประชาคมเทศบาลเมืองลพบุรี ได้มีการจัดงานรวมพลังเพื่อสิ่งดี ราตรีโรตารี่พระนารายณ์ ผู้ว่าการภาคธวัชชัย ฉัตรวิทยานนท์ ผู้ว่าการภาค สามสามห้าศูนย์ เป็นประธานในพิธี นายปรัชญาเปปตัง รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเข้าร่วมงาน โดยมีนางสุชิลาคาร นายกสโมสรโรตารี่พระนารายณ์ลพบุรี ให้การต้อนรับและกล่าวรายงาน สโมสรโรตารี่พระนารายณ์ลพบุรี เป็นสโมสรลำดับที่ สามสิบหก ของภาค สามสามห้าศูนย์ จากสโมสรในภาคทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด สโมสร มีสมาชิกทั้งหมด สามสิบเจ็ด คน ก่อตั้งเมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ โดยมีสโมสรโรตารี่ลพบุรีเป็นสโมสรพี่เลี้ยง มีนายกกอแก้วเพชรบุตรเป็นนายกก่อตั้ง ปัจจุบันสโมสรมีอายุ สามสิบสี่ ปี ย่างเข้าปีที่ สามสิบห้า ในปีบริหาร สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นางสุจิราคาร ซึ่งดำรงตำแหน่งผู้นำสโมสร ภายใต้การนำของผู้ว่าการภาคธวัชชัย ฉัตรวิทยานนท์ คณะกรรมการบริหารสโมสร ได้วางแผนงานโครงการจัดกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งงานบริการชุมชน ไม่ว่าจะเป็นเยาวชนคนพิการผู้สูงอายุตลอดจนการแก้ไขปัญหาทั้งในด้านสุขภาพพลานามัย ความยากจน การรู้หนังสือ น้ำสะอาด สิ่งแวดล้อม การพัฒนาเศรษฐกิจอย่างยั่งยืน สำหรับโครงการบริการชุมชนหลักๆในปีนี้ได้แก่การจัดหาเครื่องกระตุกหัวใจให้กับโรงพยาบาลพัฒนานิคม โดยมีอดีตว่าการภาควุฒิชัย หวังหลี บริจาคเงิน สองแสน บาท ร่วมกับสโมสรโรตารี่ธนบุรีคลาสสิกอีก ห้าหมื่น บาท จัดหาเครื่องอุลตราซาวด์และมอบให้โรงพยาบาลท่าวุ้ง งบประมาณ หนึ่งล้านสองแสน บาท รวมงบประมาณทั้งสิ้นเป็นเงิน หนึ่งล้านห้าแสน บาท จากการที่กล่าวมานี้จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องจัดกิจกรรมหารายได้เพื่อให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมในการระดมสรรพกำลังเพื่อให้โครงการต่างๆเกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมที่วางแผนไว้ภายใต้คติพจน์ของประธานโรตารี่สากลว่ารวมพลังเพื่อสิ่งดีสำหรับการจัดงานในครั้งนี้ได้รับความอนุเคราะห์จากหลายฝ่ายต้องขอขอบคุณนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีอนุเคราะห์สถานที่และการตกแต่งเวทีขอขอบคุณประธานจัดงานดร.จิตราแสงวัฒนาเลิศขอบคุณนายแพทย์วรวรรณแก้ววิเชียรหมอแจ็คและคุณอูขอบคุณผู้แสดงแบบและนักร้องกิติมศักดิ์ตลอดจนศิลปินกุ้งตวงสิทธิ์เรียมจินดาขอบคุณสมาชิกสโมสรโรตารี่พระนารายณ์ลพบุรีที่ทำให้งานนี้สมบูรณ์แบบและขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่ให้การสนับสนุน บัตรงานและมาร่วมงานในครั้งนี้ และที่จะลืมไม่ได้ต้องขอขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านที่ช่วยประชาสัมพันธ์องค์กรโรตารี่ให้เป็นที่ประจักษ์แก่บุคคลทั่วไปจำลองพิลิผู้สื่อข่าวลพบุรีโพสต์ทีวีถ่ายภาพนำเสนอข่าวโดยสถานีข่าวลพบุรีโพสต์ทีวีข่าวท้องถิ่นทั่วไปดูได้ทั่วโลกทุกข่าวสารผ่านมือถือคุณอย่างคมชัดไพรัตน์ทองแก้วผู้อำนวยการและบรรณาธิการข่าวรายงาน